ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาฟังวิสัยทัศน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ EGCO Group ดร.จิรพร สิริคำ พร้อมเสริมศักยภาพ เพิ่มโอกาสเพื่อการเติบโตของ EGCO Group อย่างยั่งยืน มุ่งเพิ่มกำลังการผลิตอีกนะคะ 1,000 เมกะวัตต์ค่ะ สร้างรายได้กำไรและสมดุล ESG ค่ะ เดินหน้าสานต่อการดำเนินธุรกิจ Cleaner Smarter and Stronger to Drive Sustainable Growth วิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อน EGCO เป็นยังไงคะ
วิสัยทัศน์ในการนำ EGCO ไปข้างหน้านะคะ เสริมศักยภาพเพิ่มโอกาสเพื่อการเติบโตของ EGCO Group อย่างยั่งยืนค่ะ Empowering for EGCO Group Sustainable Growth นะคะ โดยเรามีเป้าหมายในการเดินหน้า 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ในเรื่องของ Revenue แล้วก็ Profit ที่จะต้องเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรื่องของ Capacity แล้วก็แชร์ของ Portfolio ต่างๆ มีการบริหารจัดการให้ดีมากขึ้น เพิ่มกำลังผลิตให้มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะคะ ระหว่างที่เปลี่ยนผ่าน Energy Transition โรงไฟฟ้าแก๊สธรรมชาติ หรือว่าเป็น Combined Cycle เข้ามาระหว่างกลางก่อนที่เราจะไปสู่พลังงานหมุนเวียน ซึ่งเป็นศักยภาพที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนของ EGCO เราอยู่แล้ว สุดท้ายนะคะ เราก็จะมุ่งสู่ Green EGCO เองเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของ ESG นะคะ เราได้ DJSI มา 4 ปีซ้อน และคิดว่าปีนี้เป็นปีที่ 5 ที่เราน่าจะได้ DJSI นะคะ
ตัวกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนเป็นยังไงคะ
Cleaner Smarter Stronger เราก็จะเติบโตไปด้วยกันในเรื่องของ Sustainable Growth ค่ะ
เป้าหมายคือต้องเติบโตในแง่ของรายได้ด้วยเมกะวัตต์ด้วยเนี่ยตั้งเป้าเรื่องเมกะวัตต์ยังไงคะ
เราคาดว่าปีนี้เราจะลงทุนในการเพิ่มกำลังผลิตประมาณ 1,000 เมกะวัตต์นะคะ โดยเราเตรียมเงินลงทุนไว้ประมาณ 30,000 ล้านบาทค่ะ
ณ ปัจจุบันนี้เรามีอยู่ประมาณ 7,000 เมกะวัตต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ารวมกันแล้วก็คือเท่ากับว่าปลายปีนี้ถ้าเป็นไปตามเป้าหมายก็คือ EGCO จะมีลงทุนประมาณ 8,000 เมกะวัตต์ รายได้ที่จะเติบโตขึ้นมาหรือว่ากำไรที่จะเติบโตล่ะคะ
กำไรที่จะเติบโตและรายได้ที่จะเติบโตก็สอดคล้องกับเป้าหมายที่กำลังผลิตหรือเมกะวัตต์ที่เราจะเติบโตนะคะ
โครงการใน pipeline ต่างๆที่เห็นอยู่เนี่ยเหมือนว่าปี 67 เนี่ยจะมีเข้ามาในครึ่งปีหลังค่อนข้างมากหรือเปล่าคะ
ก็คาดว่าเราก็น่าจะได้เพิ่มมาจากการที่เรากำลังเจรจา 2-3 โครงการในการทำ M&A นะคะ ก็หวังว่าน่าจะปิดดีลได้ปลายปีนี้ค่ะ
ในขณะที่โลกเนี่ย go green มากขึ้นและแผน PDP 2024 เนี่ยตัว EGCO เองจะมีโอกาสยังไงในการลงทุนและจะมีการลงทุนด้าน green ยังไงบ้างคะ
เป้าหมายของ EGCO เองเราก็มุ่งไปทาง green อยู่แล้วนะคะ ในการเตรียมโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในหรือต่างประเทศ เราก็จะเตรียมโครงการที่เป็นโครงการที่เป็น green อยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกช่วง transition แน่นอน green ของเราก็คือจะเป็นโรงไฟฟ้า ของแก๊สธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนผ่านไปเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรือก็พลังงานลม รวมถึงธุรกิจแบตเตอรี่ที่จะมาเก็บพลังงานจากกลุ่มของพลังงานหมุนเวียนเพื่อ supply ในช่วงเวลาที่ต้องการพลังงานไฟฟ้านะคะ
เราตั้งเป้ากี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงปี 73 นี้คะ
ในปี 73 เราจะสามารถเข้าสู่ที่ 30% พลังงานหมุนเวียนนะคะ